สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้เราก็จะมาหาน้องหมาจรกันอีกนะคะ วันนี้บอกเขาไว้อยู่ว่าเราจะเอาอาหารมาให้เขานะคะ ค่ะกำลังวิ่งมาแล้วค่ะ กำลังวิ่งมาแล้ว มาลูกมา มาลูกมาเร็วเร็ว นี่ค่ะกินลูก นี่ค่ะนี่ค่ะเนี่ย คนสวยลูกอ่ะ คนสวยกินนี่นะ วันนี้เราเอาหัวปลาทูมาให้เขากินเหมือนเดิมนะคะ เขารับปากเขาไว้แล้วว่าจะเอาหัวปลาทูมาให้เขา ฝั่งนี้เราเลือกตรงที่ <laughs> มี น้อยๆวิ่งกันมาเต็มเลยค่ะ กำลังวิ่งกันมาเต็มเลยนะคะ กำลังวิ่งกันมาเต็มเลย แม่มีน้อยค่ะลูกวันนี้อู้ยอยู่นู่นอีกสองสี่หก หกเจ็ดแปดตัวอยู่นู่นค่ะ ค่ะตั้งท่ามาแล้วมาไม่ได้ น่าจะมีจ่าฝูงนะคะโอ้ยขอบคุณแม่เลยลูก น่ารักจังเลย ขอบคุณแม่ด้วยล่ะ ผิวสวยจังเลยลูกแต่เป็นแผลนะลูกนะ เป็นแผลอะไรที่แก้มมาลูก เป็นแผลอะไร สีอันนี้สีเหมือนกันเลยสองคนนี้ฝาแฝดแล้วลูก เป็นฝาแฝดใช่ไหมเนี่ยสองคนเนี้ยสีสวยเลยเป็นฝาแฝดน่ารักมากเลยลูก คนเก่งลูก บ้านนี้สีขาวโซนนี้สีขาวเยอะเลย นุ่นน่าจะเป็นลูกเขาวิ่งมานั่นแหละค่ะ วิ่งมาไกลๆด้วยนะคะ น่าจะเป็นลูกเขา มาอีกสองตัว แล้วสีขาวอยู่ตรงนู้นอีกสองตัวค่ะ วิ่งอยู่ข้างคลองนู้นอีกสองตัว มาไม่ทันแล้วลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาให้ใหม่นะ พรุ่งนี้แม่มาให้ใหม่นะลูกนะคนเก่งแล้วนะ เดี๋ยวลูกเขาไม่ได้กินเลยลูกเขาน่ารักมาก น่าสงสารอืม อันนี้พ่อกับแม่เหรอลูกอันนี้พ่อนะตัวผู้ ตัวผู้สองตัวเลยฝาแฝด ฝาแฝด อืม เดี๋ยวแม่มาใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันนะลูกนะบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายสวัสดีครับยัง สวัสดีครับยังลูก สวัสดีครับ